สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ถ้าจะตั้งคำถามกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าทำไม ทำไมจะต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง วันนี้มีคำตอบแล้วนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าบิ๊กป้อมเปิดใจไม่หยุดเล่นการเมืองจำเป็นต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้มีการเผย แพร่ข้อความผ่านทางเพจของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในหัวข้อที่ว่าทำไมต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง เนื้อหาระบุว่าอย่างนี้ครับ เพราะว่าแม้จะมีเหตุผลมากมายที่คนหลายคนเห็นว่าผมเนี่ยควรจะหยุดได้แล้วแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตแบบสบายๆ ซึ่งจะทำให้ผมเนี่ยมีความสุขมากกว่า เนื่องจากชีวิตผมเนี่ยก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรแล้วนะครับ และนั่น ทำให้ผมคิดแล้วคิดอีกอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าในที่สุด ผมตัดสินใจที่จะทำงานต่อแน่นอนละครับว่าเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือผมเนี่ยผูกพันกับคนที่ร่วมสร้างพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาจนประสบความสำเร็จ ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศมาเกือบครบสี่ปีเต็มๆแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยก็ล้วนแต่มีความหวัง ทุกคนล้วนแต่มีความฝันที่จะทำงานการเมืองต่อไปด้วยกันเท่านั้นแหละครับ ทุกคนต่างก็ร่วมทำงานหนักด้วยกันมาเมื่อถึงวันที่จะต้องลงเลือกตั้งกันใหม่ซึ่งก็เป็นที่รู้กันว่าครั้งนี้ จะเป็นการแข่งขันที่เข้มข้น จะเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงมากใครไม่พร้อมก็ยากที่จะเดินต่อไปได้ ผมจะคิดแค่เอาตัวรอดแล้วทิ้งเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ร่วมสร้างพรรคพลังประชารัฐที่ยังมีความฝันอยู่เต็มเปี่ยมไปได้อย่างไรล่ะครับ นี่คือเหตุผลแรก แต่ลึกลงไปในใจเนี่ยในความรู้สึกนึกคิดผมมีเหตุผลส่วนตัวที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเหตุผลที่เกิดจากการทบทวนครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงทางออกของชาติบ้านเมืองว่าควรจะทำอย่างไรกันดีเป็นการทบทวนที่มองผ่านเข้าไปในประสบการณ์ชีวิตของผมทั้งหมด แล้วหาข้อสรุปว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศ ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังว่าอะไรที่ผมพบเจออะไรที่ผมรับรู้ และเกิดความคิดอย่างไรในแต่ละช่วงชีวิตจนสุดท้ายต้องตัดสินใจทำงานทางการเมืองต่อด้วยความคิดว่าตัวเองเนี่ย จะทำประโยชน์ด้วยการคลี่คลายปัญหาให้กับประเทศชาติสามารถเดินหน้าไปสู่ความสดใส ผมจะเริ่มจากการเล่าให้เห็นประสบการณ์รับราชการทหารตั้งแต่นายทหารผู้น้อย ค่อยๆเติบโตมาจนถึงผู้บัญชาการกองทัพ ได้รับการหล่อหลอมให้จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาทั้งชีวิตนั่นแหละครับ จนผลึกความคิดความเชื่อและความศรัทธาเป็นจิตวิญญาณที่เปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดีของผมอย่างมั่นคงไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ในห้วงเวลาเกือบทั้งชีวิต ในราชการทหารด้วยจิตสำนึกดังกล่าวผมได้รับรู้ความห่วงใยของคนในวงการต่างๆที่มีต่อความเป็นไปทางการเมืองของประเทศ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นผู้บังคับบัญชากองทัพ เสียงความห่วงใยส่วนใหญ่จึงมีเป้าหมายไปที่นักการเมือง คนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีบทบาทสูงต่อความเป็นไปของประเทศหรือจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือกลุ่มอีลิท ซึ่งเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดความเป็นไปของประเทศเนี่ยมองความเป็นมาและก็พฤติกรรมของนักการเมืองด้วยความไม่เชื่อถือ และความไม่เชื่อมั่นลามเข้าไปสู่ความข้องใจในคำว่าประชาธิปไตยและก็ความรู้ความสามารถของประชาชนในการเลือกนักการเมืองเข้ามาครอบครองอำนาจบริหารประเทศ ความไม่เชื่อมั่นต่อนักการเมืองและการเลือกของประชาชนนี่แหละครับ ทำให้ผู้ที่มีบทบาทกำหนดความเป็นไปของประเทศเหล่านี้เห็นดีเห็นงามกับการหยุดประชาธิปไตยเพื่อปฏิรูปหรือปฏิวัติกันใหม่หวังว่าจะแก้ไขให้มันดีขึ้น คนในกลุ่มนี้ล้วนและแต่หวังดีอยากจะเห็นประเทศพัฒนาไปสู่ความรุ่งเรืองเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ที่พิสูจน์แล้วว่ามีความรู้ความสามารถ ถ้าหากว่าสามารถชักชวนเข้ามาทำงานให้กับประเทศได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จในการใช้ความรู้ความสามารถเหล่านี้เนี่ยไม่มีโอกาสเข้ามาช่วยประเทศชาติในช่วงที่ระบบการเมืองจัดสรรผู้เข้ามามีอำนาจบริหารตามโควต้าจำนวนสสที่ประชาชนเลือกเข้ามา โอกาสที่จะเข้ามาช่วยประเทศชาติเนี่ยมีเพียงช่วงที่รัฐบาลมาจากอำนาจพิเศษหรือว่าการปฏิวัติรัฐประหารเท่านั้นแหละครับ การรับราชการทหารมาเกือบทั้งชีวิตเนี่ยทำให้ผมรู้จักผมเข้าใจ และแทบจะมีความคิดในทางเดียวกับคนที่หวังดีต่อประเทศชาติเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนั่นเป็นความคิดในช่วงแรกนะครับถึงแม้ว่าจะครอบคลุมเวลาส่วนใหญ่ของชีวิต แต่หลังจากที่ได้เข้ามาทำงานร่วมกับนักการเมืองแล้วก็มีการตั้งพรรคการเมืองทั้งในช่วงที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเป็นผู้ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐจนมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ผมมีประสบการณ์อีกด้านหนึ่ง ซึ่งทำให้เข้าใจถึงความจำเป็นที่จะต้องนำพาประเทศไปด้วยระบอบประชาธิปไตย เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วในทางการเมืองเนี่ย ไม่ว่านักการเมืองส่วนใหญ่จะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ที่สุดแล้วอำนาจการบริหารประเทศก็ต้องกลับเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยอยู่ดีซึ่งผู้ที่มีอำนาจตัดสินว่าจะให้ใครเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ ก็คือประชาชน มีความจริงอย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นั่นคือแม้ในการเลือกตั้งทุกครั้งผู้ยึดครองอำนาจด้วยวิธีพิเศษมักจะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาสู้ ซึ่งแม้ว่าจะหาทางได้เปรียบในกลไกการเลือกตั้งแต่ผลที่ออกมาเนี่ยฝ่ายอำนาจนิยมจะพ่ายแพ้ต่อฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยมเกือบจะทุกครั้ง ความรู้ความสามารถของกลุ่มอิลิท ทำให้ประชาชนเนี่ยศรัทธาได้ไม่เท่ากับนักการเมืองที่คลุกคลีกับชาวบ้านจนได้รับความรักความเชื่อถือมากกว่า นี่คือต้นตอของปัญหาที่สร้างความขัดแย้งแล้วก็ขยายเป็นความแตกแยกระหว่างฝ่ายอำนาจนิยมกับฝ่ายเสรีนิยมที่หาจุดลงตัวร่วมกันไม่ได้ เพราะว่าพยายามที่จะหาทางให้ฝ่ายตัวเองเนี่ยชนะอย่างเด็ดขาด แล้วก็ทำลายอีกฝ่ายหนึ่งให้สิ้นสูญไปกลายเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศและก็กระทบต่อความเชื่อมั่นของต่างชาติ ซึ่งจากประสบการณ์ของผมที่ผ่านการเห็นการรู้การฟังมาทั้งชีวิตอย่างเข้าถึงจิตวิญญาณอนุรักษ์นิยมและเข้าใจประชาธิปไตยเสรีนิยมที่มีผลต่อโครงสร้างอำนาจของประเทศเนี่ย ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดในแต่ละช่วงชีวิตเพื่อ ให้ได้เห็นภาพได้ชัดขึ้นแล้วก็จะชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง จากนั้นเนี่ยจะบอกให้รู้ว่าทำไม ทำไมผมถึงเชื่อมั่นว่าผมทำได้และจะทำอย่างไรหากประชาชนให้โอกาสผม สุดท้ายนี้เนี่ยนะครับขอบอกกล่าวให้รับรู้โดยทั่วไปนะครับว่าจดหมายทุกฉบับเขียนขึ้นโดยทีมงานที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญมาช่วยกันกลั่นกรองสาระสำคัญที่ผมต้องการนำเสนอต่อสังคม เพื่อเป็นทางออกของบ้านเมือง เช่นเดียวกับตอนที่ผมเป็นผู้บัญชาการทหารบก ก็มีคณะเสนาธิการทหารคอยช่วยเหลืองานอยู่ ดังนั้นเมื่อก้าวมาเป็นนักการเมืองเนี่ยผมก็จะต้องมีเสนาธิการฝ่ายการเมืองมาเป็นกำลังสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับเนื้อหาของจดหมายทุกฉบับที่จะเกิดขึ้น ต้องผ่านการตรวจทานจากผมแล้วเท่านั้นนะครับและผมขอรับผิดชอบทุกตัวอักษรครับ